สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับ เอ้ยเดี๋ยวก่อนอื่นก่อนที่จะรีวิวนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เอ่อ คนที่ดูอยู่ทุกคน คนที่คอย support ผมทุกคนนะครับ คนที่ subscribe ช่องผมทุกคนนะครับ ก็ต้องขอบคุณมากๆ เพราะว่าตอนนี้ช่องผมได้หนึ่งร้อยกว่า subscribe แล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆ ถ้าสมมติไม่มีคนดูไม่มีผู้ชมก็คงไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆ ผมจะทำอย่างนี้ต่อไปนะครับ โอเค ก็ ถ้าสมมุติได้ห้าร้อยหรือว่า เออพันหนึ่งอะไรประมาณนี้เดี๋ยวจะมีของมาแจกนะครับ แน่นอนว่ามันต้องเป็นของที่เจ๋งๆ แน่ๆ โอเค ก็ นี่นะครับ ผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวรองเท้าเหมือนเดิมนะครับ ก็อาจจะเปลี่ยนไปหน้าผมสีเหลืองๆใช่ไหมอ่า นั่นแหละมันเป็น ไม่ใช่กล้อง ไม่ไม่ใช่เพราะกล้องนะครับ ก็คลิปที่ผ่านๆมาที่หน้าผมมันเป็นแบบเบลอๆอ่ะ เพราะผมอัดตอนกลางคืนแล้วผมไม่มีไฟ support อ่าแต่ตอนนี้มีไฟแล้ว อยู่ข้างหลังผมอย่าถ่ายให้ดูจะถ่ายให้ดู โอเค ผมเพิ่งรู้นะครับว่าการ เออเหมือนแบบจัดรีวิวของเนี้ย มันขึ้นอยู่กับการจัดไฟไม่ได้อยู่ขึ้นอยู่กับกล้อง โอเค ก็อ่าเรามาอยู่กับแบรนด์ Nike กันนะครับ วันนี้ Nike ตึ๊บก็จะมาอยู่กับแบรนด์ที่ผมปลื้มมากๆ ตั้งแต่มันออกตั้งแต่ Legend ที่แล้วแล้ว ก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็น Tiempo Legend ห้า นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ผมซื้อจากอาลีที่มันตอนนั้นมันเซลล์อยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหลือ ห้าพันห้าร้อย กว่าบาท นี่ตามนี้ นี่นะครับ พอเปิดกล่องออกมาก็จะเจอกับรองเท้าก่อนนะครับ แล้วต่อไปก็จะเป็นถุง ก็จะเป็นสีเดียวกับรองเท้าเป็นสีมิ้นท์นะฮะ ก็จะเป็นสีมิ้นท์โอเค แล้วก็จะมากับดันทรงกระดาษที่ Nike เตรียมไว้ให้ตลอดนะครับไนกี้มีให้สองข้างนะครับ ก็โอเคแบบนี้ ตัวนี้นะครับผมซื้อที่อาลีนะครับ เอ่อยืนยันที่ว่าผมซื้ออาลีก็คือมันมีปักให้ให้ครับ ก็มีปักให้มันเป็นปักฟรีจากอาลีนะครับ ถ้าสมมุติซื้อของจากร้านรองเท้าเขา นี่แล้วก็แค่นั้นแหละครับ แล้วก็ มีเป็นไซส์ สองห้าห้า เจ็ดจุดห้า นะครับ ยู เค หกจุดห้า B เอ่อ บี อาร์ นี่คือบราซิล สามเก้า ยี่สิบห้าจุดห้า เซนติเมตร เอ่อ ไซส์ยุโรปก็คือ สี่สิบจุดห้า นั่นเองนะครับ นั่นแหละครับ แล้วก็ คือตัวนี้นะครับ มันจะมาพร้อมกับเทคโนโลยี มันเป็นไม่ใช่เทคโนโลยีใหม่หรอกครับ มันก็จะเป็นเหมือนแบบหนังทำให้เราสบายขึ้น เอ่อ พรีเซนเตอร์ของ Tiempo นะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมดที่ผมรู้นะ ก็ถ้าสมมุติเอาเก่าๆเลยก็จะมีคนเดียวนะครับ คือ อังเดรีย ปิโลครับ นั่นแหละครับ เขาเป็นนักเตะที่ เขาแก่เขาแก่แล้วแต่ว่าเขายังเก๋านะครับ โอเค แล้วก็มีอีกสองคนเป็นกองหลังชาวสเปน ก็จะเป็น เซอร์กิโอ รามอสกับ เคราร์ด ปิเก้สองคน อีกสองคนนะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู โอเค ดูแลวเห็นแล้ว เสร็จปุ๊บด้านนั้นแหละครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะออกมาเป็นสีที่ ออกมาตอนยูโรนะครับ ตอนบอลยูโร โอเค ก็มันนุ่มมากเลยอ่ะ เพราะมันมีบุ เหมือนมีบุข้างในอ่ะ เดี๋ยวให้ดูครับ ตึ๊บ เหมือนมีการบุข้างในชั้นหนึ่งอ่ะ เนี่ย มันจะทำให้นุ่มกว่า การใส่มันก็จะต่างไปจากแบรนด์อื่นๆ ก็ถ้าก็ ลองใส่กันดูครับ ดีสบายมาก ใส่ดู ตัวนี้แนะนำเลยนะครับ ก็จะมาพร้อมกับพื้นโพลอนเหมือนเดิม ไนกี้แถมมาให้พื้นโพลอน โอเค ก็จะมีตาไนกี้ตรงนี้ จุบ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 โอเค ตามนั้น ก็ตามนั้นแหละครับ แล้วก็ ปกตินะครับ ถ้าเป็นตัวท็อปจริงๆ ต้องมี เอ ซี ซี All Condition Control เห็นกันเปล่า อ่ะ นี่ตรงนี้ โอเค ก็ตามนั้นนะครับ แล้วก็ การจุดสังเกตที่ว่าจะดูของแท้ของปลอมก็ตรงนี้อะฮะ อึ๊บ ให้มันโฟกัสกัน Tiempo ตรงเนี้ย อ่า นั่นแหละ ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องยืนยันอีกตัวหนึ่งว่าเนี่ยของแท้จริงๆ แล้วก็ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือก็จะเป็นหนังจิงโจ้ ดีมาก ได้ความยืดหยุ่นสูง แล้วก็ที่ผมชอบนะครับ ก็คือมันจะเป็นพื้นลายอย่างนี้ ข้างนี้เขียนว่า Tiempo ข้างซ้ายเขียนว่า Tiempo ข้างขวาเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกของ Nike นะครับ โอเค ก็ตามนั้นนะครับ แล้วก็เป็นตัวนี้เป็นลิ้นติดกันหมดครับ เป็นตัวที่ลิ้นติดกันหมดเลย โอเค แล้วก็ ตัวตัวข้างหลังคือเป็นตัวรองรับการกระแทก เป็นไม่ใช่ตัวกันกระแทกอะครับ เป็นตัวที่เหมือนแบบ เอาไว้เหมือนแบบโดนปะทะเข้าข้างหลังอะไรประมาณนี้ครับ นั่นแหละครับ แล้วก็ตามนั้นแหละครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกคนที่ ดูผมนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะทำอย่างนี้ต่อไปนะครับ เหมือนที่ต้นคลิปที่บอกนะครับ ก็โอเค ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ